ทีนี้ไปดูว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเรารู้แล้วว่าจิตเราเนี่ยวนอยู่ในสี่ธาตุ รูป เวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้เป็นรูปหนึ่งนามสาม และตัวที่ไปวนก็เป็นนามคือจิตซึ่งแปรเปลี่ยนตลอดเกิดดับตลอด พระองค์ อธิบายต่อจากวิญญาณฐิติ ว่าที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยพระองค์เรียกอย่างว่าภพ เปรียบเหมือนผืนนา ภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาเนี่ยชื่อว่ามีภพ คือมีที่ตั้ง เมื่อมีที่ตั้งแล้วเมล็ดพืชได้รับน้ำ ลดลงไปงอกไหม งอกขึ้นมา เรียกว่าชาติ น้ำนั้นเปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินและพอใจ ดังนั้นขณะที่เราเพลินและพอใจกับอารมณ์นั้นไป เรียกว่าเป็นชาติคือการเกิดคือวิญญาณนั้นเจริญงอกงามไพบูลย์ใน ผืนนานั้นแล้วหรืออารมณ์นั้นแล้ว ดังนั้นการงอกเนี่ยมันจะปราศจากที่ตั้งได้ไหม ไม่ได้ เมล็ดพืชจะงอกโดยไม่มีผืนนาได้ไหมไม่ได้ พระองค์จึงตรัสว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ต้องมีสถานที่ตั้งอาศัยก่อนจึงมีการเกิดขึ้นมา และเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว เห็นไหม นี่พระองค์กำลังสาวหาเหตุนะ เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากภพคือมันมีที่เกิด นะ ภพชาติเมื่อมีชาติปุ๊บจะมีชรามรณะ นะ ดังนั้นภพจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ และชาติคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือภพ และชาติคือธรรมอันเป็นเหตุและชรามรณะคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือชาติ ถ้าไม่มีเกิดแก่ตายจะไม่มี ให้ชัดตรงนี้นะ จากนั้นพระองค์อุปมา เชื่อมไปอีก เรื่องของกรรม กรรมที่เราอยากรู้และเข้าใจกันมาแต่เดิมอดีตฟังตามๆกันมารู้ตามๆกันมา เข้าใจผิดทั้งหมดเลย คิดว่ามีเจ้าเวรในกรรมก็ไปสะเดาะเคราะห์ไปแก้บนไปบวงสรวงไปอุทิศอะไรต่างๆเพื่อให้เจ้าเวรในกรรมอโหสิอะไร นี่ปรุงแต่งเองหมดเข้าใจผิด นะ กรรมของพระศาสดาที่ถูกต้องคืออะไร พระองค์บอกกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม ทรงอุปมา เหมือนกับคำว่าภพ ภพเหมือนผืนนาจำได้ไหมเมื่อสักครู่นี้วิญญาณคือเมล็ดพืชอันนี้ตรัสว่ากรรมเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม ดังนั้นกรรมกับภพกับวิญญาณฐิติสี่อย่างอันเดียวกัน แต่เป็นการ จำแนกให้ละเอียด นะ ลงไป ภพเป็นการบอกเพื่อให้รู้ว่าจิตมีที่ตั้งและงอกขึ้นมาเป็นชาติ คือเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้น ส่วนกรรมนั้น จะเป็นการบอกให้ทราบว่า มันงอกมาเนี่ยงอกดีเลวอย่างไร โยมเอาเมล็ดพืช หว่านลงไปในผืนนาเลวงอกดีไหม ไม่ดี เอาเมล็ดพืชหว่านลงในผืนนาดีงอกดีใช่ไหม หลักการเดียวกัน ผืนนาที่พระองค์เรียกว่ากรรมนั้น จำแนกเป็นสามระดับ ผืนนาเลว ผืนนาปานกลางและก็ผืนนาดี นะ ผืนนาเลวคืออะไร พระองค์เชื่อมโยงไปสู่อารมณ์ของเรา คืออกุศลกรรมบท10เป็นผืนนาเลว ผืนนาดีคือกุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่มีพยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นี่คือผืนนาดี นะ ดังนั้นจิต เมื่อเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นจิตก็จะเป็นไปตามผืนนานั้นถูกต้องไหมหรือเป็นไปตามอารมณ์นั้น สักกายะสักกายันตะความยึดถือว่าเรา มีอยู่ในจิตใช่ไหม จิตไปตรงไหนความเป็นเราจะไปอยู่ตรงนั้น ดูเรานอนหลับ จิตไปละฝันคิดไปนั่นโน่นนี่ เป็นเราเต็มที่เลย เรานั่งอยู่นี่ จิตเคลื่อนไปตรงไหน ตรงนั้นพระองค์เรียกว่าเป็นภพ และรู้เรื่องนั้นต่อไปคิดต่อไปเป็นชาติ ดังพระสูตรที่พระองค์ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะ วิญญาณมีที่ตั้งและไปตั้งบนผืนนาดังนั้นการคิดนึกเรื่องใด เป็นผืนนาเป็นอารมณ์ที่จิตไปตั้งแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี นี่เข้าใจคำว่าภพเข้าใจคำว่ากรรมให้ถูกต้อง ดังนั้นกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติ กรรมคือธาตุสี่ตัวนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้เป็นกรรม ดังนั้นใครจะบันดาลกรรมได้ไหม ไม่มีใครบันดาลดิน ใครบันดาลน้ำลมไฟไม่มี สัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรมคือเป็นไปตามอารมณ์ที่สัตว์ไปคิดนั่นแหละไปนึกไปคิด เราคิดจะขโมยเราก็ลากกายวาจาเราไปขโมย เราคิดไม่เอาละไม่ขโมยดีกว่าเราจะทำดี มันก็ลาก กายวาจาเรามาทำดี จิตคิดอะไรไปตามนั้น สัตว์จึงเป็นไปตามกรรม นี่แหละผืนนา ดังนั้นถ้า โยมทำเลว แล้วอยากจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นไปไม่ได้